โอเค เขาไปถูแล้ว อะไรกันครับเนี่ย
ไอสัตว์ รถแม่งไม่เอาประตูเลย
ไม่มีตังค์ เขาไม่ได้เอาตังค์มา
เรียกอะไรครับ
เขาเปลี่ยนเสื้อผ้าเล่นหมดเลยอ่ะ
อะไร
อ๋อ เปลี่ยนเสื้อผ้าเล่นกันหมดเลยดูดิเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกเปลี่ยนหมดเป็น
มีเปล่าหนูมี
ไม่มีให้ใครไปอะ
พันน่ะ เขาเรียกอะไรวะ
นี่มันหนู
อันนั้นมันเทนเดอร์
เรียกอะไร อ๋อ
อันนี้ก็หนู
47 47 47 47ที่เราเอาไว้เขาสี่
เอาเอาผีเลย ไอ้ตำรวจไล่บอล
จะบ้า ไป จี
ฮะ
มาเร็ว
ช็อกหนักมากกำลังไปบิ้วอารมณ์คนเดียวบอกว่าเขาบอกว่าออกมาต้องแบบโดนเมินแน่ๆทำไมซื้อหวยไม่ถูกแบบนี้ครับเนี่ย
เอา
เมื่อกี้ขับรถหาเราแล้ว
ก็ ไม่เห็นจริงๆเขาคิดว่า
เมื่อกี้ขับรถตามหาเราแล้ว
ไม่เจ็บ
เออเขาคิดว่าที่รักวิ่งกลับไปแล้วรอนานอ่ะ
โคตรเจ็บเลยอะ เหมือนโดนมีดพันเล่มแทงอก
ขอโทษได้ไหม
ค่ะเธอได้มั้ย
ขอโทษได้ไหม
อ้าวเฮียสรุปทำตั้งนาน รถไม่มีอะไรเลยคันนี้ คันนี้มีของ อืม
เราจะไปไหน
ไปอู่ไง เดี๋ยวรถให้มันซ่อมไงครับ
อ๋ออืม พังยับเยินเลยหลานมันขับอะไรยังไงของมันก็ไม่รู้
ไอวินนี่เหรอ
ใช่ไอวินดี้ไอเด็กบ้า
มาแล้ว
กันกินละ
ว่าพี่เปิดกระชับยังไม่รู้เลยครับถ้าไม่มีอะไรทำก็จะหมดช้าหน่อย
มีกล่อง
แล้วก็รอพี่หมูวินมาเอาอะครับ
บาท
ฝากไว้
เหรอใครอะกัปตันเหรอ
ใช่คร
เออัซ่อมรถให้หน่อยครับ
บ โอเค
เต็มห้องเลย
ได้ดิ อ๋อเหรอบี บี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 มานี่บีมานี่มานี่มานี่ ได้ ขอตั้งรถหน่อยกัปตันมาแล้ว
เรียบร้อย
เปิดตัวไว้หน่อยครับ ตอนแรกอะไรอ่ะ
341ครับ
อ่ะ
ครับ
ตามรถได้ด้วย
ค่ะ จำเอาไว้เลย
จ๋า
พังพินาศแล้วเลยดิ
อื้อหือ
แยกกันสักพักเนาะไม่ต้องอยู่ใกล้กันแยกกันสักพักเนาะ
ไม่ ไม่เอา จะทุบประตูทิ้ง
ถือกระจก
เอาออกไปเลยอ่ะ
มาคุยกับเจ้าของช่างก่อนนั่น
ยกทิ้งไปเลยบอกพี่เขา
เป็นเจ้าของช่างที่น่ารักแล้วก็มีคนเคารพเยอะสุด
<laughs> น่ารัก บอกให้เขาทุบประตูทิ้งได้ไหม ขาดไม่ได้ค่ะ พี่รัก
ๆจ๋า
เช้าแล้ว
คือตอนบอกขนาดกูซ่อมรถต้องเร็วอีกอะใช่ป่ะ
ใช่ โอเคครับ
ใจมากน้องชาย อื้อหือ เหมือนไม่ได้ซ่อม
โอ้ย ว่ามันแรง รถมันแรง ฮะ
ไป มา
เหลือแพนเดอร์หรือเปล่า
นี่ไง เดี๋ยว
โอเคนึกว่าจะเดินผ่านอีกแล้วลองใจอันนี้เขาเรียกลองใจ
ไม่ลืมจ้า โอ้โหลองใจน่าเกลียดมากลองใจน่าเกลียดสุด
<laughs>
ถ้าปิ่นโตเขายังหาคนซื้อไม่ได้เลย
ไม่มีคนเลยอ่ะ
หนูเหลือหนึ่งอัน
อืมเขาต้องไปตู้ป่ะเอาของ
เดี๋ยวค่อยไปตู้ก็ได้
อ่ะเดี๋ยวเอาของไปเก็บนะเบิกเบิกก่อนเลย
ทิ้ง
แล้วได้ขาเบิกเอาของไปเก็บอ่ะเธอเก็บตู้ไม่เหรอปูนอะไรน่ะ
โอเค
ผัดแล้ว
สัมผัสอะไรหรอ
มีเงินไหมอ่ะ
เนี่ยไปทำอะไร
เอาเงินไปทำอะไรคะ
เอาไปซื้อข้าวกินครับ
เสียงโคตรคุ้นเลย
คือผมขอเงินมา12คน
พี่คิม
มี10คนที่ให้ผม
พี่คิม
อีก2คนไม่ให้
คิมแต่
ส่วนมากให้ผมหมดอ่ะ
แต่ว่าหมอให้เงินประชาชนไม่ได้แล้วนะตอนเนี้ย
มึงหาแฟนเหรอ
ใครวะเนี่ย อันนี้ใครครับเนี่ย
โทนี่
เฮียจะไม่เปลี่ยนสีผมจริงเหรอ
อันนี้เฮียโทนี่เหรอ
ใช่
วันนี้ครับ
ผม
นะครับ
เปลี่ยนลุคมาไกลมากเลยนะ
มกราครับ
มกรา
ไงเฮียผมหล่อ
น้องชายธันวาครับ
มึงคิดถึงแฟนปะ
ผมชื่อมกราครับไม่มีแฟน
อ๋อมกราเหรอครับโอเคครับ อ่ะดีปะ ไอ้แฟนเดี๋ยวว่ากัน
ไปไหนอ่ะพี่ไปไหน
ไปตู้
ไปไหน
เอาของ
ทำอะไรอ่ะ
ไปเอารับของในตู้ด้วยเอาป่ะ
ไป
ไปดิเดี๋ยวรถหกนั่งหกไป เป็นรถกัน
ชนมัน
ทิ้งแล้ว
ฮัลโหล ไม่ถ้าสมมติพูดอย่างนี้ผมขี้เกียจทำเลยนะ <laughs> ถ้าเป็นแบบนี้มันก็คือการที่คนละโลก็จบ ครับ
ของมันรับเท่าไหร่บ้างครับพี่
ของมาเท่าไหร่บ้างเหรอ
แบบพวกแคปซูล
มีครับ
ทองอะไรพวกเนี้ยพี่
มี
ได้
ได้ครับพี่
เอาอะไรอ่ะ
เป๋า387
เอา
มันก็นั่งหลังไปก็ถูกแล้วนี่แวน
นั่งหลังอะถูกแล้วหมาชอบนั่งหลังรถ
ใช่ครับ
ให้ไปใช่เปล่า
ไฮที่รัก
ไอ้ที่รักเป็นไงบ้าง
คิดถึงจังเลย
ใครอะ
เหมือนกัน
จิน
จีนี่
คิดถึงนะ
ถึงด้วย
ที่รักมานั่งหน้าเร็วที่รักตรงนั้นมันที่หมา
โอเคไปแล้วไปแล้วไปนั่งด้วยไปนั่งด้วย
มาเร็วข้างหลังมันที่หมานั่ง
ให้แวนนั่งคนเดียวก็พอ
ใช่ มา
ปากจัดนะปากจัดนะ
จริงครับเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนไปนะครับ
ไอ้แวนเดี๋ยวพี่ไม่ขับเดี๋ยวพี่ไปนั่งกับมึง
ได้เป็นหมาหงอยเลยเรื่อง
ไม่ตกใช่ป่ะคันนี้
ไม่ตก
ตกไปเดี๋ยวกระทืบซ้ำเอง
หงอยหงอย
หมาหงอย
นี่
แล้วว่าข้างหลังมัน
เผื่อไม่รู้นะว่ามากันเป็นคู่คนที่หงอยต้องเป็นหนูไม่ใช่คนข้างหลัง
เออ
ว่าหัวเลยเฮ้ย
ข้าเป็นจิ๊กซอว์ หรือเปล่า
เดี๋ยวโซ่ล่ามไว้หรือเปล่าจะหล่นรถนะ
ความจริงแวนมานั่งหน้าก็เลยนะ
ไอ้แวน
จะเข้าใจ
เดี๋ยวพี่ไปนั่งหลังเลยให้ใครโดน
หมาหงอย
หมาหงอย
เงียบกริบเลย
อ๋อ อืม
พี่
หมายแรกนี่หมายถึงแดงกับฟ้าเหรอ
ไอทองเหล็กทองแดงอะไรพวกเนี้ยครับพี่
เหล็กเอาเรื่องนะที่ไม่ได้คิดเดี๋ยวพี่คิดก่อนทองแดงเหล็กแล้วก็
ทอง
เออทองโอเคครับนี้
ครับพี่ครับพี่
อืมพวกแรกก็เหมือนเดิมปะ ก็เหมือนเดิมปะหมดเลยแรกพวกแรก
แล้วแบบนี้ใครเป็นผอถ้าพี่รถออก
ฮัลโหล
เอาออกไปไหนอ่ะ
ไม่รู้ว่าเห็นหมอบอกว่าพี่รถออก
ที่ไหนอะ เป็นศพเฮียซ้ายมือ อุ๊ยยังไม่ตาย
ตายไหม
ไม่ตายใครก็ว่าตาย
ไอ้เหี้ยที่รักขึ้นมา
เออ พี่ทำหินฟ้าได้เยอะยัง
จริงตุบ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 
เนี่ยรวยยัง
อ่ะกูเชื่อเว้ยว่าพี่ส่งเขาให้มึงบินได้ มันต้องไปถึงที่ตูนหรอก
ฮะ
มีเรื่องตัวเหรอ
ขอเงินหน่อย
เขาแค่อยากรู้เฉยว่า มันจะรัดได้ขนาดไหน
ไม่เดี๋ยวเรื่องหินแดงอ่ะเดี๋ยวเปล่า เออโอเค
ไม่ใครส่งมึงบินได้พี่ก็ส่งมึงบินได้ปะ
ยัง ถามเฉยๆพกไว้โกโก้แค่นี้นะครับ
2616 26116คือใจไม่มีใจ เอาล่ะครับอยู่ไหนครับ
อยู่ตู้ครับอยู่ตู้เลยครับ
อยู่ตู้ใช่ไหมครับ
ครับผม
สายเปิดกาชา
เขาซื้อกันไหมอะคะ คนซื้อไหม
เลข383ครับ
หมายเลขอะไรนะ
อย่าดูเสื้อคู่อย่าดู
383 383ว่าไงน้องชายไอ้พวกแร่ทองอะไรพวกนี้มันเท่าเดิม383ครับ383 Let's go โอ้นอนกันหมดเลยเหรอ
ให้คนอื่นมาขับพระราพี่บินด้วย
เหงาเลยเนาะ
เรียบร้อยไม่ลินล่วงไปแล้ว
ไปแล้วหนึ่ง ใครจะอยู่นานสุด
ไม่ต้องดีเลย เออ เป็นวันที่
แล้วเธอกำลังจะตกหรือเปล่า
ใช้เงินเยอะสุดๆ ตายสองเลย
ไหนอะ
อืมสูงจัด เป็นการเล่นต้องใช้ชีวิตคนเป็นเดิมพันเหรอ ถ้าทันเดอร์ขับนี่เลยขา เขาเบอร์แบบ
โอเคครับ